เมื่อแสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องเหนือสายน้ำเจ้าพระยา แสงไฟแห่งศรัทธาเริ่มเปล่งประกายอีกครั้ง วันคืนแห่งการขอขมาพระแม่คงคา เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ขจัดสิ่งไม่ดีออกไป จึงเกิดขึ้นในงานประจำปีอำเภอ Bang Pain 2568 วัฒนธรรมแห่งสายน้ำ สืบสานประเพณีแห่งศรัทธา ตามวิถี Bang Pain เมืองรักโลก ร่วมสัมผัสมหัศจรรย์แห่งสายน้ำ ร่วมลอยกระทง กับบรรยากาศแสงสีเสียงตระการตา การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และมหรสพกลางแจ้ง หนังกลางแปลงสามมิติ ที่จะพาคุณย้อนสู่วิถีไทยแห่งความศรัทธาในทุกค่ำคืน พร้อมเสียงดนตรีจากศิลปินนักร้อง ความสุขที่ก้องกังวานริมสายน้ำ และต้องไม่พลาด แวะชิมเมนูพื้นถิ่น Bang Pain จากวัตถุดิบธรรมชาติ สดใหม่ปลอดภัย พร้อมสัมผัสเสน่ห์รสไทยแท้ ในโซนตลาดวิถีชุมชน และสินค้าดีจากโอท็อปที่มาจากทั่วทั้งอำเภอ ระหว่างวันอย่าพลาดตามรอยความงามแห่งเมืองประวัติศาสตร์อำเภอ Bang Pain กับสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ พระราชวัง Bang Pain ศูนย์รวมสถาปัตยกรรมที่หลากหลาย ทั้งไทยจีนและตะวันตก สักการะวัดนิเวศธรรมประวัติ ราชวรวิหาร พระอารามหลวง ประจำพระราชวัง Bang Pain สถาปัตยกรรมของวัดนี้มีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่ง โดยสร้างเลียนแบบโบสถ์คริสต์แบบกอธิก ปิดท้ายยามเย็น ชมพระอาทิตย์ตกดินที่หอประภาคาร และปีนี้ชาว Bang Pain ชวนคุณร่วมแคมเปญ Bang Pain เมืองรักโลก รณรงค์การใช้ภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ คัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ลดการใช้พลาสติก เพื่อให้ประเพณีลอยกระทง งดงามอย่างยั่งยืน เพราะสายน้ำคือชีวิต และศรัทธาคือแสงไฟในหัวใจของเรา มาร่วมสืบสานรักน้ำรักโลกในงาน วัฒนธรรมแห่งสายน้ำ สืบสานประเพณี วิถี Bang Pain เมืองรักโลก วันที่ 1-5 พฤศจิกายน 2568 ณ บริเวณลานหน้าหอประชุม อำเภอ Bang Pain จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับปีนี้งานลอยกระทงของเทศบาล Bang Pain นะครับได้จัดยิ่งใหญ่นะครับอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งคนในจังหวัดอยุธยาอำเภอ Bang Pain และใกล้เคียงนะครับมาเที่ยว เราจัดยิ่งใหญ่แบบนี้ทุกปีนะครับซึ่งเป็นงานวัฒนธรรมแห่งสายน้ำและสืบสานงานประเพณีนะครับร่วมกับงานลอยกระทง ตรงนี้นะครับเราก็ คำนึงถึงเมืองเป็นโบราณสถานนะครับ มีพระราชวังนะครับนะฮะแล้วก็มีโบราณสถานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ เราเลยจัดงานนะครับให้ยิ่งใหญ่ มีโขนนะครับ มีดนตรีลูกทุ่ง มีลิเก และการแสดงของชุมชนต่างๆนะครับ มีน้ำพุดนตรีนะครับในสายน้ำนะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็อยากจะเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาร่วมงานนะครับ มีร้านค้าด้วยนะครับ มีร้านค้ามากมาย ปีนี้ไม่ต่ำกว่า 250 ล้านครับ ซึ่งมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งนะครับของ พื้นที่เรานะครับ เทศบาล Bang Pain ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเที่ยวงานลอยกระทงของเทศบาล Bang Pain ครับ